สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนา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 นมากนะคะ ก็เนาะ อ้าว พอจะอัดวิดีโอ โทรศัพท์ก็แบตหมดนะคะ ไม่เป็นอันพร้อม คือแบบว่าไม่มีอะไร <laughs> ก็นะคะ ด้วยความที่ว่า หลายอย่างเนาะ แต่วันนี้เรามาฉลองกันดีกว่า คือประมาณว่าฉลองอีกแล้วนะคะ โผล่มาทีไรก็ฉลอง ฉลอง ฉลองเนาะ ก็ในที่สุดนะคะ ก็ในวันเขาเรียกว่าอะไรนะ วันที่รอคอยนะคะ มาถึง อันนี้หญิงคิดว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับ YouTuber หลายๆท่านนะคะที่รอคอยวันนี้นะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ในที่สุดนะคะ หญิงก็นี่ได้แล้วนะคะทุกคน ได้พินมาแล้วนะคะ ก็มันเป็นอะไรที่ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะที่แล้วก็แฟนทุกคนที่ติดตามที่กด Subscribe ที่กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างนะคะ ที่เป็นกำลังใจในช่องนี้เนาะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆ Subscribe เลยแหละเนาะทุกๆวิวนะคะที่ทำให้หญิงได้วันนี้นะคะ ก็ประมาณว่าอาจจะ <laughs> ที่จริงแล้วนะคะ หญิงได้ไอ้ Accent เนี้ยมานานแล้วแหละ คือได้ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ได้ตั้งแต่เดือนตุลา แต่ด้วยความคือ มันเป็นอะไรที่หญิงไม่ได้ เพราะว่าหญิงก็หายไปเลยเนาะ ก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เดี๋ยวก็เนาะ เดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ก็ห่างหายไปนานนานมาก ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะทำช่องนี้ขึ้นมาคือด้วยจุดประสงค์คืออยากจะแบ่งปันนะคะ ใจจริง ๆ คืออยากจะแบ่งปัน แล้วก็แต่ดันเข้ามาแบบว่าได้ทั้งมิตรภาพ ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ ได้หลาย ๆ อย่างในการทำ YouTube นะคะ ไม่ได้แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เป้าหมายของเรามันยังไม่บรรลุ แต่ว่าเราได้สิ่งที่มากกว่านั้นคือเราได้เพื่อนเราได้พี่น้องนะคะ ที่เป็น YouTuber ด้วยกันนะคะ ได้รู้จักหลายๆท่านเนาะก็เป็นอะไรที่ดีใจนะคะ แล้วก็ เนาะยิงได้ เดี๋ยวย้อนกลับมาอีก <laughs> ทะเลถลาย ประมาณว่าหญิงได้อันเนี้ยมาตั้งแต่เดือนตุลาแต่ด้วยความที่ว่าเหมือนกับหญิงย้ายบ้านนะคะ หญิงย้ายบ้านแล้วก็ ย้ายบ้าน เพราะว่า เขาจะส่งอีเมลมาบอกนะคะ ว่าเราคือ เขาส่ง PIN มาให้เราแล้วนะ เราก็ดูจากอีเมลนั่นแหละเช็คอีเมลตลอดนะคะ ก็ เรารู้แล้วแหละ ก็เลยเขาก็ให้เราเข้าไปเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ ไปขออีกรอบนะคะ ไปยื่นเหมือนกับไปยื่นขอไอ้ตัว AdSense เนี่ยอีกรอบนะคะ ก็หญิงไปใส่ ก็คือไปใส่ ที่อยู่ใหม่นะคะ ก็รออีกสักพัก แล้วปรากฏว่านะคะ พี่น้อง เป็นอะไรที่เศร้ามากคือ ความโชคดีคือประมาณว่าคุณสามีนะคะ เขาไปเปิดตู้ไปรษณีย์แล้ว คือหญิงไปเจอไอ้เจ้า AdSense เนี่ย ขยำแบบว่าอยู่ในโรงรถนะคะ อยู่ใน garage ในแบบว่าเหมือนในถุงพลาสติกที่เขาใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาใส่พวกขยะนะคะ คุณสามีเขาทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะ เขาไปเก็บไอ้เขาไปรับจดหมาย แต่ว่าเขาไปขยำ คือเหมือนเราไปทำอะไรสักอย่างวันนั้นนะคะ ก็หญิงก็ไปเก็บกวาด เราหญิงไปเจอ เฮ้ย AdSense ฉันนี่หว่า ทำไมมาอยู่ในกองขยะ มาอยู่ในถุงขยะ ก็กลายเป็นว่านะคะ จากตุลาใช่ไหม ก็น่าจะไม่นานที่หญิงได้รับ เพราะว่าหญิงย้ายบ้านก็ ตุลานั่นแหละ ตุลาแล้วก็ มาอยู่ที่นี่จริงๆก็พฤศจิกาเนาะพฤศจิกาธันวา ตุลาพฤศจิกานี่แหละ เออ นั่นแหละ กลายเป็นว่าคือแบบไปอยู่ในกองขยะนะคะ พี่น้องแต่ก็ไม่เป็นไร โ <laughs> ชคดีนะคะ ที่เพราะว่าแต่ว่าหญิงเป็นคนที่เหมือนเช็คอีเมลตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามีอะไรมีอีเมลที่มันสำคัญ เนาะเหมือนที่นี่นะคะ ที่ออสเตรเลียเขาจะใช้เหมือนการสื่อสารเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูลอะไรเหมือนอะไรที่มันเป็นสำคัญอะไรที่มันเป็นเอกสารอะไรเงี้ยเขาจะส่งอีเมลมากกว่านะคะ เออ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเค ได้แล้วนะคะทุกคน ก็ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่หญิงไม่ได้คาดหวังนะคะว่า จะต้องได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเหมือน หญิงเปิดช่องขึ้นมาเหมือนมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะงาน อดิเรกเนาะคือหญิงมีงานประจำอยู่แล้วซึ่ง ทำขึ้นมาเพื่ออยากจะแบ่งปันเป้าหมายจริงๆคืออยากจะแบ่งปัน ประสบการณ์ชีวิตของเราเนาะที่เราแบบว่าในออสเตรเลียอะไรประมาณนี้นะคะแต่ มันยังไม่ถึงไปถึงตรงนั้นเนาะแต่ว่าเราก็ได้ไอ้ตัวนี้มาแล้วนะคะก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ทำให้หญิงได้ วันนี้นะคะ <laughs> ก็นะคะก็จะพยายามหาเวลากลับมาแล้วนะคะอีกมัน จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรที่มันเป็นอะไรที่ หลายอย่างนะคะวุ่นวายมากในชีวิตตอนนี้นะคะก็อยากจะ เดี๋ยว ทั้งจะย้ายงานนะคะย้ายงานย้ายบ้านเสร็จแล้วจะย้ายงานอีกก็เลยแบบว่ามันเป็นอะไรที่ยังไม่ลงตัวนะคะยังหาเวลาที่มันเป็นกิจลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเวลาที่จริงๆอ่ะไม่ได้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ถ้าหยุดจริงๆก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะซึ่งก็เนาะ ก็อีกนั่นแหละเอาเป็นว่าวันนี้ก็มานะคะได้แล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ทำให้หญิง ได้ตัวนี้นะคะก็ เย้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 นะคะก็ในที่สุดนะคะได้พินมาแล้วนะคะ <laughs> จากนี้ก็ จะพยายามพัฒนาช่องแล้วก็ทำช่องให้ ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นนะคะหรือว่ามีอะไร ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าถ้ามีอะไรที่หญิงจะต้องแก้ไขก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็แนะนำมาได้นะคะคอมเมนต์บอกหญิงได้ว่าอยากให้หญิงแชร์อะไรเหมือน เนาะอยากให้หญิงเล่าประสบการณ์อะไรที่ออสเตรเลียให้ฟังแชร์อะไรนะคะมีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรมีอะไรที่ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ จะพยายามกลับมานะคะเพราะว่าสิ่งที่ ช่องนี้นะคะเป้าหมายของช่องนี้คือที่หญิงทำขึ้นมาคือ ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเจอกันนะคะก็วันนี้มา โชว์ให้ดูนะคะว่าได้ที่สุดก็ได้แล้วนะคะได้แล้วได้แล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะก็ เอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจสำหรับ YouTuber หน้าใหม่นะคะ YouTuber หลายๆคนที่ยังไม่เนาะอย่างหญิงเองหญิงไม่ได้แบบว่าโฟกัสตรงที่แบบว่าเฮ้ยต้องได้ ต้องผ่านต้องได้ไอ้ตรงที่ช่วงที่ผ่านก็คืออยากให้ผ่าน นั่นแหละก็ผ่านนะคะแต่ว่าไอ้ตัว PIN ตัวนี้ก็ คือ มันต้องได้เท่าไหร่อ่ะมันถึงจะได้ PIN ตัวนี้มาคือประมาณ10เหรียญ10 ดอลหรือเปล่าถึงจะได้นะคะก็ หญิงก็ไม่ได้เคร่งครัดแต่ว่าก็ได้ก็ผ่านนะคะด้วย คลิปไหนวิดีโออันไหนสักอย่างนี่แหละที่มันช่วยผลักดันให้เราได้ตัวนี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณอีกที ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะเร็วๆนี้ นะคะจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะสัญญา <laughs> เพราะว่าเป้าหมายยังไม่ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะสำหรับช่องนี้เนาะก็เอาเป็นว่าโชคดีนะคะทุกคนขอให้ทุกคนได้ตัวนี้มาเร็วๆเนาะโอเคก็วันนี้หญิงมาแชร์แค่นี้วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย